ขับรถดีๆอยู่ที่งาน Guangzhou Auto นะครับ เราอยู่ที่บูธของ Zeekr พามาชมรถรุ่นหนึ่งที่ยังไม่มีในบ้านเรา บ้านเรามีแค่ Zeekr เจ็ด X หลายคนก็บอกว่าอันนั้นคือรถที่แบบว่าบ้าพลังแล้วใช่ไหมฮะ มี ห้าร้อยกว่าแรงม้า เจอคันนี้เข้าไปหน่อยครับ นี่คือ Zeekr เก้า X นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่รถ EV แต่เป็น Plug-in Hybrid ไซส์ใหญ่ของ Zeekr เลยนะครับ ซึ่ง ตัวท็อปสุดของเขาเนี่ยจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าถึง สาม ตัวนะ แล้วก็มีเครื่องยนต์ช่วยปั่นอีก เบ็ดเสร็จเนี่ยให้กำลังสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า โอ้โห คุณผู้ชม สุดยอดเลย แล้วสังเกตไหมฮะ เห็นไฟสีฟ้าเขียวๆนี่ไหมฮะ คือตอนนี้ในประเทศจีนเนี่ย รถคันไหนมีระบบขับอัตโนมัตินะครับ จะต้องมีไฟตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ชี้ให้เห็นเลยนะครับ ว่าเห็นรถวิ่งมาเนี่ยรู้เลยนะครับ <coughs> คันนี้จะมีแบตเตอรี่เป็นแบบ Freevoy นะครับ เป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่จาก ซี เอ ที แอล แล้วใส่มาสองขนาดด้วยกัน ใส่มาไม่เยอะครับ รุ่นล่างๆหน่อยใส่มา ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ รุ่นท็อปสุดเนี่ยใส่มาแค่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ก็วิ่งได้ไม่ไกลครับ สามถึงสี่ร้อย กิโล แต่ว่าเน้นพลังเหลือเกิน แล้วเป็นเทคโนโลยีการชาร์จ หก ซี ด้วยนะ คนอื่นเนี่ยในงานเนี่ยเขาคุยกัน ห้า ซี เจ้านี้เนี่ย หก ซี แรงกว่าเดิมเลย แล้วใช้แรงดันไฟฟ้า เก้าร้อย โวลต์ ไม่ใช่ แปดร้อย โวลต์ด้วยนะ โอ้โห เรียกว่าชาร์จ ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน แปด นาทีครับคุณผู้ชม แล้วคันใหญ่เริ่มเทิ่มเลย โอ้โห Zeekr ประเทศไทยสนใจที่จะเอาคันนี้ไปขายไหมฮะ ดูล้อดิครับ ล้อนี่เกือบถึงเอวผมแล้วครับ คันใหญ่มาก คันใหญ่มากนี่ดูเขานั่งกันเนี่ย โอ้โหเขานั่งกันเต็มรถเลยนะ สบายอ่ะ โอโถง โอ้โห นี่ นะฮะ เปิดฝามานี่นี่ดูดูหลังคารถนี่นะฮะ สูงระดับระดับหัวผมเลยนี่คันเบ้อเริ่ม ผมจะขึ้นไปตรงนี้เนี่ย ผมไม่สามารถพุ่งตัวเข้าไปได้นะ ผมต้องปีนขึ้นไป ผมต้องกระโดดขึ้นไป ใหญ่มากๆเลยครับ Zeekr เก้า X ครับ ที่ประเทศจีนครับ